แปดสิบสี่ ชันษาอาศิรวาท ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา องค์ราชินีของผองไทยในอาณา ชาวประชาแซ่ซ้องสดุดี ขอพระองค์ทรงพระเกษมสวัสดิ์ จรูญโรจน์พิพัฒนศรี ทรงสถิตสถาพรอย่างเปรมปรี ทุกนาทีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท ทู เอส ทู พี Entertainment จำกัด Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะได้เวลามาพบกันเช่นเคยกับ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบห้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะและช่วงแรกวันนี้นะคะเราจะไปชมกิจกรรมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานช่วยเหลือประชาชนของหน่วยมิตรประชากองทัพอากาศที่ตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีกันค่ะ
สีสันแห่งกองทัพ สนับสนุนโดย Hilux Revo ที อาร์ ดี Sportivo สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำดื่มซูเพิร์บ เมื่อเร็วๆนี้กองทัพอากาศได้นำคณะสื่อมวลชนเดินทางไปเยี่ยมชมการปฏิบัติงานช่วยเหลือประชาชนของหน่วยมิตรประชากองทัพอากาศในพื้นที่เทศบาลตำบลพวา อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยมีท่านพลอากาศโทณัฐพงศ์วิริยะคุปต์เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศในฐานะผู้แทนผู้บัญชาการทหารอากาศนำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ศิลปินดาราและสื่อมวลชนร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชมการปฏิบัติงานในครั้งนี้ซึ่งก็มีผู้แทนส่วนราชการจังหวัดในพื้นที่และชาวบ้านให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ ในงานประกอบด้วยกิจกรรมการมอบสิ่งของตู้ยาสามัญประจำบ้าน อุปกรณ์การเรียนการสอน อุปกรณ์กีฬา เครื่องทำน้ำเย็นให้แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่เทศบาลตำบลพวา จากนั้นเป็นพิธีการมอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่กองทัพอากาศ ในการช่วยค้นหาอากาศยานของกองทัพอากาศ ที่ประสบอุบัติเหตุบริเวณพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง ในพื้นที่จังหวัดระยองและจังหวัดจันทบุรี นอกจากนี้ในงานก็ยังมีกิจกรรมออกหน่วยบริการตรวจสุขภาพและบริการตัดผมฟรีให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศของกิจกรรมสร้างความบันเทิงดนตรีจากวงดุริยางค์กองทัพอากาศนั่นเองค่ะ ซึ่งเหล่าศิลปินดารานำโดยบ่าววีอาสยามหรือพันจ่าอากาศเอกวีรยุทธ์นานช้านำทีมศิลปินมามอบความสุขและความบันเทิงผ่านเสียงเพลงมากมาย นอกจากนี้ยังมีคณะตลกเต๋อเชิญยิ้มและดารานักแสดงจากช่องเจ็ดมาร่วมมอบความสุขเสียงหัวเราะให้แก่น้องๆเยาวชนและชาวบ้านในพื้นที่ได้สนุกสนานแล้วก็สร้างรอยยิ้มกันอย่างเต็มที่แถมยังได้รับบริการตรวจสุขภาพกันทั่วหน้าอีกด้วยค่ะ
Hotline Thailand Hotline Thailand.
เราไปต่อกันที่งานแถลงข่าวโครงการรวมพลังส่งเสริม เอส เอ็ม อี เซเว่น อีเลฟเว่น เอส เอ็ม อี ไทยยั่งยืน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อมอบรางวัลเชิดชู เอส เอ็ม อี ที่มีคุณภาพมาตรฐานและส่งเสริมให้พัฒนาศักยภาพไปแข่งขันในระดับสากลต่อไปค่ะ
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย New Vios All Time Friend ซี พี โอ ผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น ตอกย้ำนโยบายส่งเสริม เอส เอ็ม อี ไทยให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน ล่าสุดร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม และสมาคมการค้าปลีกและ เอส เอ็ม อี ทุนไทย แถลงข่าวจัดโครงการรวมพลังส่งเสริม เอส เอ็ม อี เซเว่น อีเลฟเว่น เอส เอ็ม อี ไทยยั่งยืน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อมอบรางวัลเชิดชู เอส เอ็ม อี ที่มีคุณภาพมีมาตรฐาน ให้แข่งขันในระดับสากลได้ และเป็นต้นแบบให้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี รายอื่นๆ ได้พัฒนาศักยภาพสร้างความเข้มแข็งในอนาคตขานรับนโยบายของรัฐบาลภายใต้โครงการสานพลังประชารัฐ เพื่อสนับสนุนส่งเสริม และเสริมสร้างความเข้มแข็งของวิสาหกิจเพื่อสังคมและระบบเศรษฐกิจจากฐานราก ให้เติบโตอย่างสมดุลและยั่งยืน เพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจประเทศค่ะทั้งนี้บริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชน มีนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนสินค้าจากผู้ประกอบการขนาดกลางและเล็ก หรือ เอส เอ็ม อี ที่ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพตรงกับความต้องการของผู้บริโภคมาอย่างต่อเนื่อง โดยเป็นช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รวมกว่า สองหมื่น รายการ เพื่อส่งตรงถึงมือลูกค้าทั่วประเทศ นอกจากนี้ในงานยังจัดพิธีมอบทุนการศึกษาบุตรหลานผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในเครือข่ายของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม หรือกสอ จำนวน หนึ่งพันสามร้อย ทุน เพื่อให้บุตรหลาน เอส เอ็ม อี นำความรู้ใหม่ๆ มาเป็นแนวทางต่อยอดการดำเนินธุรกิจให้สามารถเติบโตและแข่งขันในตลาดได้อย่างมั่นคงนั่นเองค่ะ
วัตถุประสงค์ของตัวนี้เนี่ยก็ต้องการยกระดับ เอส เอ็ม อี ให้มีมาตรฐานสากลเนี่ยมากขึ้นนะครับ เพราะ เอส เอ็ม อี ในปัจจุบันเนี่ยเพื่อความยั่งยืนของตัว เอส เอ็ม อี เองเนี่ยจะมาจำหน่ายเฉพาะร้านค้าภายในประเทศไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องยกระดับของตัวเองขึ้นมาให้เป็น มีความเป็นสากลมากขึ้นนะครับ การทำงานนะระหว่างกับภาครัฐกับเอกชนนะครับ ที่จะช่วยสร้างสรรค์นะแล้วก็มีบทบาทในการช่วยพัฒนา เอส เอ็ม อี เนี่ยให้มีความ ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ตรงนี้จะเป็นช่องทางจัดจำหน่ายช่องทางหนึ่ง นะครับที่จะให้ประโยชน์กับ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามประการหลักๆ ประการที่หนึ่งก็คือเรื่องของการลดต้นทุน คือไม่ต้องสต็อกสินค้า ประการที่สองเป็นเรื่องของการกระจาย มีศูนย์กระจายสินค้าให้กับ เอส เอ็ม อี นะครับ นอกจากเป็นศูนย์กระจายสินค้าแล้วยังรับชำระเงินให้กับ เอส เอ็ม อี ด้วย นะครับ และประการสุดท้ายจะเป็นการทดสอบ ตลาดให้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ว่าสินค้าของเราเนี่ยเหมาะ ในการขายกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหน
อันนี้ก็จะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่นะครับที่เปิดโอกาสให้กับ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับที่ที่มีโอกาสทางด้านการตลาดเพิ่มขึ้นนะครับ ในระดับทั้งที่ระดับประเทศกระจายสินค้าจากท้องถิ่นออกไปสู่ระดับสินค้าในระดับทั่วประเทศได้นะครับ
Hotline Thailand. Hotline Thailand.
ช่วงนี้นะคะเราจะไปกันที่พิธีมอบปัจจัยไถ่ชีวิตโคกระบือ โดยคณะกรรมการโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือ สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ สถาบันพระปกเกล้า โดยมีท่านพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงศ์สุวรรณให้เกียรติเป็นประธานที่วัดราชาธิวาสวิหารค่ะ
ทำดีมีคนรู้สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด เนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครบ เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สภานิติบัญญัติแห่งชาติ โดยคณะกรรมการโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือ สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ สถาบันพระปกเกล้า และวัดราชาธิวาสวิหาร ร่วมจัดโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อถวายพระราชกุศล ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่เจ็ด ณ วัดราชาธิวาสวิหารค่ะในงานได้รับเกียรติจากนายพีรศักดิ์พอจิต รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่สอง เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงศ์สุวรรณ ประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมาย กระบวนการยุติธรรมและกิจการตำรวจสภานิติบัญญัติร่วมในพิธีค่ะ
โครงการไถ่ชีวิตโคกระบือเนี่ยนะครับเป็นโครงการที่ สภานิติบัญญัติแห่งชาติได้สร้างขึ้นมาโดยการไถ่ชีวิตโคกระบือนั้น ทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์นะครับ สัปดาห์ละเจ็ดสิบเก้าตัว รวมทั้งหมดยี่สิบหกสัปดาห์ด้วยกัน นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่หก นะครับ ซึ่งเราจะต้องดำเนินการต่อไปอีกจนถึงห้าวันที่ห้าธันวาคมก็ประมาณอีกยี่สิบครั้งโอกาสนี้ก็ในฐานะเป็นประธานกรรมการโครงการนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนประชาชนนะครับช่วยได้ ร่วมในโครงการนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องจากเราจะได้เป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านครับ
สำหรับโคกระบือที่ได้รับการไถ่ชีวิตในครั้งนี้ กรมปศุสัตว์ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบธนาคารโคกระบือ จะนำไปมอบให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนยืมโคกระบือไว้ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์เพื่อการผลิตตามโครงการธนาคารโคกระบือ เพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริที่จังหวัดน่านเป็นจำนวน เจ็ดสิบเก้า ตัวทั้งนี้สภานิติบัญญัติแห่งชาติได้ร่วมกับสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ สถาบันพระปกเกล้า และวัดราชาธิวาสวิหาร ได้จัดโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือ เพื่อถวายพระราชกุศล โดยจัดให้มีพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือทุกวันจันทร์ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่วัดราชาธิวาสวิหารหรือท่านผู้ชมที่สนใจร่วมบริจาคเงินไถ่ชีวิตโคกระบือ พร้อมทั้งสมทบเงินเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศล สามารถบริจาคผ่านบัญชีธนาคารทั้ง เจ็ด แห่ง โดยสามารถนำใบรับเงินบริจาคไปลดหย่อนภาษีได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการวุฒิสภาโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด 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 ถึง แปด หรือสายด่วนโทร หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ค่ะ
และทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเราตลอดค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในวันพรุ่งนี้ อย่าลืมนะคะ ติดตามชมรายการของททบห้าต้องกดเลขหนึ่งที่กล่องทีวีดิจิตอลวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง